สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรนะครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ในช่วงของกลางวัน น้องพลอยน้องเพชรนะครับ คุณตาคุณยายก็พาไปเที่ยวห้างนะครับ ไป เล่นที่สวนสนุกสวนสนุกบอกเลยว่าถูกอกถูกใจน้องพลอยน้องเพชรอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศในช่วงที่น้องพลอยน้องเพชรเล่นที่สวนสนุกนะครับกันก่อนนะครับ
วันนี้ย่า สู้สู้น้องแม่เพี้ยน <laughs> อันเขามาน้ำเขาผู้เดียวให้ว่าแลนน้ำสองคนเพชรนี่แลนมาไฟทางที่คอยได้น้ำมา อ๋อมันเพื่อนมาด้วยแล้วนั่นเพื่อนมาเล่นด้วยเห็นไหมน่ะ ไหม เล่นด้วยไหม เอาเล่นกับน้องเพชรหน่อย อืม เออเอาขึ้นข้างบนเออเอาขึ้นเก็บไว้ตรงนี้ลูก เก็บไว้ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเขาทำเห็นไหมเขาเขาเล่นแล้วเขาเก็บไว้ข้างบนเอา ทำยังไงนะ ดูดูดูเขาเก็บเลื่อย เลื่อยไม้อันนี้อะไรเนี่ยมึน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  เออยายก็ทำหมดเป็นเนี่ย ครับ
หนูตามขึ้นไปบนนู้นแต่แต่มีคนนึงเขาเขามาดึงหนูลงมา
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่
โอ้ถ้าดึงหนูลงมาหนูหนูอยากไปเล่นกับพี่เขาตัวใหญ่
อันนู้น
อ่าหนูมาเล่นกับน้องเพชรน้องพลอยนะลูก น้องเพชรน้องพลอยอย่าอย่าขึ้นไปนะ ไม่เออมันมันมามาไม่ต้องขึ้นไปน้องเพชรน้องพลอยไม่ต้องไปนะลูกนะ เออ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 ไปบอกเขา เออเออเออ อย่าไปนะ อย่าไปนะ อ่านี่เล่นกับเล่นกับเพื่อนอะไรล่ะลูก อันนี้ปลาเหรอหรืออะไรไหนยายดูสิ โอ้ นี่หมวก โอ้ยออกได้ไหมลูก ออกไม่ได้เลย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเหรอ เฮ้ยเลื่อยเหรอเลื่อยไม้เหรอคะเลื่อยไหม เลื่อยไม้เหรอคะ ว้าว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  เออ โอ้ ว้าว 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 น้องเพชรมาเล่นกับน้องเพชรไหม น้องเพชรน้องน้องพลอยไหม
นี่มาเล่นไหม
มาเล่นไหม
น้องเราขอ เกาะสมุยไหมไม่ เราก็ไปเกาะสมุยไหมล่ะ ไม่ไป เฮ้ย
ถ้าชนกัน ไปแล้วไปแล้วตามพี่ไปแล้ว เบิ้งมัน ไปแล้ว เว้ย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 ไปเอาอะไรเขา <laughs> no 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 ไม่ได้เขาไม่ให้เล่นอันนั้นน่ะ โอ้สิมุดมือเขาไปแง่ของกระเจ้าว้าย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  <laughs> เอามา อันนั้นไม่ให้เล่นลูก เล่นอยู่ตรงนี้ดีกว่านะหนูอ่ะตรงนั้นไม่ต้องไปอันนั้นไอ้พี่เขาเออนี่เข้าไปเข้าไปเข้าไปตรงนี้ลูกไป ไปตรงนี้ อาจารย์จ้าจ้ายายเข้าไปด้วยยายเข้าไปด้วยพี่พลอยขึ้นนุ อึบอึบอึบ โอเคโอเคโอเคยายเข้าไปด้วยอึบอึบโอ้ย จ๋าเอ้ย จ๋า ให้ยายไปด้วยเหรอโอ้ยยายไปด้วยเด้อยายไปด้วยเด้อ เออนั่นได้ไหมกับเพื่อนนะเพื่อนเล่นด้วยเอิบเอิบเออ ฮะ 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 โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โยนใส่ยาย สนุกเลยเด็กๆหลับมาจากรถหลับมาแล้วบัดนี้มาฮอดนี่ก็ให้นอนชั่วโมงหนึ่งก็เลยปลุกมาเล่นต่อ จ้าอุ้ย ป้าปล่อยน้ำหายน้องเพชรมาหันเนี่ยพูดไปอยู่ทางอันสไลเดอร์ผู้ซ้ายหุ่นเนี่ย พอเราเมียแอ่เลย เขาเราบ่เมีย ออกกำลังกายน้ำหลานก็ดีแล้ววะ ระวังติดไข้หวัดใจอ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
และส่วนวันนี้นะครับในช่วงเย็นๆคุณตาหน่วยคุณตาหน่วยนะครับพ่อของซอแอนก็
พี่เขาใส่ได้เพราะว่าหนูยังใส่ไม่ได้หนูจะใส่ให้แล้วเขาก็ออก
เดินทางมาหา หลานๆนะครับโอ้โหเห็นอยู่หนึ่งช็อตบอกเลยว่า น่ารักสุดๆเลยนะครับอยากจะให้ทุกคน
จ๋า พลอย
ได้เห็นได้ชม
มาเล่นเหรอลูก
ช็อตนี้
หนูทำยังไงลูกทำใหม่สิทำใหม่สิลูกเอากราบสวยๆนะกราบสวยๆเอาไหว้ไหว้ตาสวยๆไหว้กราบเอาเป็นเด็กดี เออให้เป็นเด็กดีนะ ขอเขานะตาขอเขา
บ่บ่บ่ขออย่างไรจักม่วนมึงเดาแล้ว
อืม อืม อืมขอเขาเขาให้คนนี้น่ะ ตากับยายมาเยี่ยม
ต้องบอกเลยว่าเห็นช็อตนี้นะครับน่ารักสุดๆเลยไหว้ตาหน่วยด้วยนะครับและนี่ก็คือ ที่ซอแอนโพสต์นะครับในล่าสุดก็บอกว่า เอ่อ พ่อกับแม่นะครับแยกทางกันแต่ทั้งสองฝั่งนะครับก็ต่าง ไปมีครอบครัวใหม่ นะครับซอแอนก็บอกว่า ทำให้ดูครอบครัวใหญ่ขึ้นนะครับและทุกคนก็รักกันแล้วก็ยังเอ่ยถึงน้องพลอยน้องเพชรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งนะครับที่น้องพลอยน้องเพชรเนี่ยทำให้ทุกคนมาเจอเจอกันทุกคนได้มาอยู่ด้วยกันมีความสุข แอดมินก็เห็นแบบนี้แล้วก็ อมยิ้มนะครับในความน่ารักแล้วก็ในความเอ็นดูที่ น้องพลอยน้องเพชรนะครับแล้วก็ตะนวยมีกับหลานสาว <laughs> แฮปปี้สุดๆเลยนะครับ
ไปงานนะ
เฮ้ยอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวแม่แต่งให้เดี๋ยวแม่แต่งให้ดีกว่าพี่แมนไปงาน
มาเร็วๆมาเร็ว
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ๆมาเร็ว
อ่ะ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 แป๊บเดียวแม่แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงแม่เอาไม่ไหวเลย อ๋อพอแม่เสร็จรีบไปเรียกยายมาเลย แต่งหน้าไหม
ของใครมี
อ๋อนี่ เด็กน้อยเล่น
สวยยัง สวยมาก
โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะหันมาก่อนหันมาเร็ว
อ่ะอ่ะหันมากัน
แต่งได้ไหม
แต่งค่ะ
เอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่งหน้าไหม
แต่งค่ะ
เอาขอบคุณพี่แมนก่อนขอบคุณค่ะ
ๆหันมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แมนก่อนขอบคุณค่ะก่อนอ๋อ
ขอบคุณค่ะยัง เขิน
แต่แต่
ไอ้นี่ ขี่อยู่กันยัง ขี่อยู่กันยังอยากแกล้ง
ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ง